คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าทุกวันนี้นะครับ เอ ไอ ที่ทำหน้าที่ generate ภาพนะครับหรือว่าสร้างภาพแบบดิจิตอลตามคำสั่งของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Midjourney DALL-E หรือว่า Stable Diffusion นะครับ เอ ไอ หลาย ๆ ตัวเนี่ยทุกวันนี้สร้างภาพได้นะแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำไม่ได้คือไม่สามารถใส่ข้อความหรือตัวอักษรลงไปในภาพได้เพราะว่ามันไม่มีความรู้ในเรื่องนั้น แต่ณวันนี้เนี่ยกำลังจะมี เอ ไอ ตัวหนึ่งที่ทำแบบนั้นได้แล้วใส่ข้อความลงไปในภาพได้นั่นก็คือ DeepFloyd IF ครับ มีใครเคยเล่นบ้าง Midjourney นะครับ แล้วก็ DALL-E อ่าผมว่าสองยี่ห้อนี้ดัง Stable Diffusion ผมไม่ค่อยหรือว่าแม้กระทั่งบนโทรศัพท์มือถือนะครับทุกวันนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันที่ใช้ระบบ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ เนี่ยจะเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่เราสามารถเขาเรียกเขาเรียก เอ ไอ แบบนี้ว่า เอ ไอ แปลงข้อความเป็นภาพ นะหรือว่า Text Generate Picture นะครับ วิธีการก็คือ เอ ไอ พวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามวิธีการใช้แบบไหนก็ตามนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องเขียนคำสั่งที่เรียกว่า prompt นะเราต้องเขียนคำสั่งที่เรียกว่า prompt เขียนคำสั่งเข้าไปว่าเราอยากได้ภาพอะไรบรรยายรายละเอียดของภาพเข้าไป background พื้นหลังเป็นแบบนี้บรรยากาศเป็นแบบนี้เป็นภาพสไตล์แบบนี้มีตัวละครมีตัว object อะไรบ้างอยู่ในนั้นคือบอกเป็นข้อความรายละเอียดลงไปแล้ว เอ ไอ พวกนี้มันจะอ่านคำสั่งพวกนี้แล้วสร้างเป็นภาพดิจิตอลเสมือนจริงขึ้นมาซึ่งโอ้โห มันทำได้เหมือนจริงมันทำได้เกินจริงมันทำให้แบบเป็นภาพที่น่าทึ่งมากๆนะครับทุกวันนี้ก็นิยมกันมากนะครับแต่ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยอ่านข่าวนี้นะครับเพิ่งรู้ว่า ทั้งหมดที่มีอยู่ในวงการตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น DALL-E Midjourney Stable Diffusion ทุกตัวจะมีข้อจำกัดของ เอ ไอ คือมันไม่สามารถ ใส่ข้อความหรือ text หรือตัวอักษร ลงไปในภาพได้ ผมก็มานั่งนึกเฮ้ยจริงเหรอวะ เออ เราไม่เคยเห็นภาพที่ถูก generate โดย เอ ไอ แล้วมีข้อความอยู่ในนั้นเลยนะยกเว้นเรามาใส่ลายน้ำเรามาพิมพ์เข้าไปเอง ยกตัวอย่างครั้งหนึ่ง ผมชอบโหลดพวกแอปพวกนี้มาเล่นนะครับชื่อแอปอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละถอดทิ้งไปละเพราะว่ามันเสียเงินสัปดาห์ละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ตอนนั้นผมก็เอาภาพคุณสมรรถคุณสมรนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาภาพตัวอย่างให้ เราเอาภาพรถคุณสมรมา แล้วเราก็ให้ gen- ให้ เอ ไอ เนี่ยมัน generate แปลงภาพจากต้นฉบับของคุณสมรเนี่ยให้เป็นภาพอีกแบบหนึ่งแทน ในรถคุณสมรตอนนั้นนะหุ้มสติกเกอร์แบบ แบบรถแข่งอยู่ไงก็จะมีลายสปอนเซอร์มีข้อความสปอนเซอร์เป็นตัวหนังสืออยู่ใหญ่สุดก็คือ เจ ไอ บี อ่า เจ ไอ บี Computer นะครับ พอผมใช้ภาพนั้นเนี่ยแล้วให้ เอ ไอ มัน generate สมมุติผมบอกว่าผมอยากได้ภาพสไตล์ futuristic อยากจะให้รถคุณสมรเนี่ยกลายเป็นรถอวกาศในอนาคต เชื่อไหมครับมันแปลงออกมาเป็นรูปทรงต่างๆแต่ตัวหนังสือบนภาพเนี่ยไปหมดเลย มันไม่สามารถคงความเป็นตัวหนังสือแบบเดิมได้ผมทำออกมารูปแรกตัวหนังสือบิดเบี้ยวกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ผมก็แบบเฮ้ยไม่ได้ดิ เจ บี เขาเป็นสปอนเซอร์เรา เดี๋ยวพี่จิ๊บว่าเอา ผมก็ไปตั้งค่าว่าคงความเป็น original ไว้นะ ลากไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือแบบว่าเฮ้ยเอาคุณสมรให้มัน ให้มันมี detail original ไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตัวหนังสือก็เละอยู่ดีครับจาก เจ ไอ บี เป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมกุ๊กกักกึกกึกไปเลย พออ่านข่าวนี้ถึงได้นึกย้อนกลับไปตอนนั้นได้ว่าเออหรือว่า AI ทุกตัวที่ถูกสอนให้สร้างภาพทุกวันนี้นะครับไม่มีความรู้เรื่องตัวหนังสือเลย มันไม่มีความรู้เรื่องตัวหนังสือเลยมันไม่สามารถมันไม่มีชุดฟอนต์อยู่ในตัวมันไม่สามารถสร้างภาพอะไรลงไปแล้วก็ใส่ใส่ตัวหนังสือลงไปในภาพได้ เออเหลือเชื่อมากๆนะเพิ่งเข้าใจเหมือนกันนะฮะถ้าเราพยายามที่จะสั่งให้มันเขียนข้อความลงไป ในภาพ มันจะเขียนออกมาเป็นภาษามนุษย์ต่างดาวมั่วๆเลย นะฮะไม่เป็นตัวอักษรเละเทะไปเลย ล่าสุดครับบริษัท Stability dot เอ ไอ นะครับอันนี้เป็นผู้เจ้าของเดียวกันกับโทนาฟไม่ใช่ อันนี้เป็นเจ้าของเดียวกันกับ AI ที่ชื่อว่า Stable Diffusion เขาเปิดตัว AI อีกตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า DeepFloyd IF เจ้า DeepFloyd IF เนี่ยมาพร้อมกับความสามารถใหม่ที่ AI ตัวไหนไม่เคยมีมาก่อนนั่นคือมันสามารถใส่ text หรือข้อความลงไปในภาพได้แล้วโอ้โห stand up ovation กันสิครับ <laughs> ตบมือกันสิครับนี่คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ <laughs> หลายคนบอกแค่นี้นะโอ้ไอ้วาดรูปออกมาเป็นอวกาศเป็นโลกอนาคตนั้นมันไม่มหัศจรรย์กว่าเหรอเออผมเนี่ยบางทีเนี่ย AI มันฉลาดล้ำโลกก็จริงแต่เรื่องง่ายๆมันก็ทำไม่ได้ไงให้มันใส่ตัวหนังสือลงไปมันยังใส่ไม่ได้เลยเพราะมันไม่ได้เรียนเรื่องนี้มาเออนะฮะนอกจากความสามารถในการวางตัวอักษรแล้ว DeepFloyd ยังสามารถสร้างโมเดลสร้างภาพอื่นได้คือมันจะเป็น AI ที่รับคำสั่งได้ละเอียดกว่าเดิมนะฮะเขาจะมีศัพท์เทคนิคของเขานะอะไร ที ห้า ขีด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อะไรเนี่ยไม่เอาเราเอาง่ายๆมันสามารถรับคำสั่งได้ สิบเอ็ดพัน ล้านพารามิเตอร์ในการอ่านข้อความคำสั่งและมันยังสามารถปรับปรุงภาพที่มัน generate ขึ้นมานะครับให้เหมือนภาพจริงให้เหมือนภาพถ่ายจริงๆได้มากกว่าเดิม โดย AI ตัวนี้สามารถ ทำคะแนนภาพเหมือนจริงได้ หกจุดหกหก คะแนนนะฮะอยู่ในอันดับ สิบ ของโมเดลที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้นะครับแล้วก็สามารถสร้างภาพสัดส่วนต่างๆได้ไม่ต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือน Midjourney เสมอไปก็เป็นแนวนอนเป็นแนวตั้งได้หมดนะครับซึ่งมันก็จะหลากหลายมากขึ้นแล้วก็แปลงภาพต้นฉบับเป็นรูปภาพแบบอื่นได้ด้วยนะครับนี่ก็คือความก้าวหน้าอีก step หนึ่งของ AI พูดถึงเรื่อง AI สร้างภาพผมอยากจะเล่านอกเรื่องนิดนึงนะฮะคือตอนนี้ มีคนเข้าไปใช้บริการพวก Midjourney เยอะนะฮะถึงแม้ว่าเขาจะเปิดบริการตอนนี้ปิดบริการทดลองแบบ beta แบบทดลองใช้เนี่ยปิดไปแล้ว แล้วคนที่จะใช้ต้องเป็นคนที่จ่ายเงินรายเดือนนะฮะให้กับทาง Midjourney เท่านั้นเป็นแบบ Account ระดับโปร แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย มันมีคนที่โอ้เขาตั้งเป็นชมรมเลยเขามีเป็น Facebook Group นะฮะคนที่เล่นเรื่องพวกนี้เขาก็มาโชว์ว่าเอาเขา prompt ใส่คำสั่งอะไรลงไปบ้างแล้วได้ภาพออกมาแบบนี้โอ้ได้ภาพจินตนาการสวยๆนะมีคนเอาไปทำเนี่ยผมเคยไม่รู้จะหาภาพประกอบได้หรือไม่นะ มีคนเอาไปทำเป็นแบบว่า ภาพ กรุงศรีอยุธยา ในแบบจินตนาการโลกอนาคตอะไรเงี้ยโอ้โหมันทำออกมาเป็นแบบ เป็นเอเลี่ยนใส่หมวกเหมือนเหมือนทหารกรุงศรีแล้วก็แต่งตัวเหมือนทหารกรุงศรีมีดาบมีอะไรแต่แบบเป็นเอเลี่ยนเป็นทรงประหลาดประหลาดสวยบางคนก็ทำภาพแนว realistic ซึ่งไอ้ภาพแนว realistic นี่แหละคือสิ่งที่ผมจะพูด <laughs> ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม มันจะมีคนที่เขาทำออกมาเนี่ยมีอยู่ภาพชุดหนึ่งเป็นภาพ ชาวไทยริมแม่น้ำโขงย้อนกลับไปสักประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วเป็นภาพในอดีตย้อมสีซีเปียมาเลย แล้วบอกว่าวิถีชีวิตของคนสมัยนั้นอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีภาพปลาตัวใหญ่ๆเป็นแบบเป็นปลาเป็นจระเข้ตัวยาวแบบเท่ากับคนยืนเรียงกันประมาณ ยี่สิบสามสิบ คนอะไรเงี้ย ซึ่งมันทำออกมาเหมือนจริงมากมันเหมือนภาพในสมัยนั้นจริงๆเลยแต่ไม่ใช่ภาพจริงเป็นภาพที่ เอ ไอ ทำขึ้นมา แล้วก็มีคนเข้าใจผิดผมเห็นภาพนี้ทีแรกผมบอกเลยนี่ไง เดี๋ยวก็เอาไปส่งกันตามไลน์แล้วเดี๋ยวก็สาธุเก้าเก้ากันใหญ่เลยคิดว่าเป็นภาพจริงแล้วก็บอกว่านี่ไงสมัยก่อนประเทศไทยมีแบบนี้คือกลายเป็นเราโดน เอ ไอ หลอกอ่ะ <laughs> คนที่สร้างภาพมาเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจนะผมเห็นต้นฉบับที่เขาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่ากรุณาอย่าเอาภาพนี้ไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ แต่มันก็มีคนไงคนที่แบบทำสำนักข่าวบน Facebook อะไรเนี่ยเอาภาพไปใส่ประกอบเพลงแล้วก็ใส่เสียงบรรยายนี่คือสภาพความเป็นอยู่ของคนไทยในอดีตเรามีความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำโขงอุ้ยบรรยายเป็นตุเป็นตะ แล้วลองนึกภาพดูส่งกันทางไลน์โอ้โหสาธุเก้าเก้านี่คือบรรพบุรุษไปกันใหญ่ <laughs> นะฮะใครเจอเหตุการณ์นี้ช่วยเตือนคนข้างๆที่เปิดไลน์หรือเปิด Facebook อยู่นะครับช่วยบอกเขาด้วยว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงมันมีคนมาสวมรอยอีกทีนึงเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจโลกด้วยว่าทั้งหมดนี้มันคือความสามารถของ เอ ไอ มันคือความสามารถของสิ่งใหม่ๆที่สามารถสร้างภาพสิ่งเหล่านี้ได้อย่าไปหลงเชื่อไม่งั้นเดี๋ยวก็โดนหลอกกันอีกเดี๋ยวก็มี call center เอาภาพนี้มาหลอกอีกว่าเนี่ยถ้าไม่ถ้าเห็นภาพนี้ต้องจ่ายเงินนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็โดนหลอกเป็นมุกใหม่ของพวกมันอีกนะอย่าอย่าไปหลงเชื่อเขานะ
ล้ำหน้าโชว์